ก็สวัสดีในวันฟ้าสดใส ผมช่างหน่อยเคแนนนะครับ พาม แหม เรามาดูหมายนี้กันครับ หมายนี้นะครับ บอกเลยนะครับ ตุ่นไม่กินนะครับ จงอางไม่กัด ต้องเอา Sharky มาสะบัดให้ดูครับนี่ครับตัวนี้ตัวโมนะครับโมเดล ตัว test นะครับ Sharky กระดี่จากจิ้นลัว ดูเลย สายดิ๊ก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 มือสั่นมาเลย ผมจะยืนข้างหน้าแหม Sharky Sharky นี่ครับ Sharky กระดี่จากจิ้นลัว ได้ครับวันนี้ โอเคมานี่เลยครับ เจ้า Sharky ครับ กระดี่จากจิ้นลัว เหยื่อจากจิ้นลัวตัวไหนก็หมานนะครับ ใกล้แล้วครับ กับ Sharky นะครับ อยู่ในกระบวนการผลิตอยู่ครับ ตัวนี้ก็เกือบสองโลแล้วครับ ใหญ่พอสมควร โอเค เดี๋ยวปลาชั่ง